สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะครับ ตามระบบของเรายังคงเป็นกรอบที่เป็น sideway ออกข้างนะครับ ยังไม่สามารถที่จะเดินทางเป็นรอบสัญญาณที่ชัดเจนได้นะครับ เมื่อวานนะเราบอกว่ามีโอกาสจะขึ้น แต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีในระดับหนึ่งเพราะว่ามันยังไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะผลปรากฏว่าก็เป็นแค่แท่งโดจิเล็กๆไปนะฮะเพราะว่าตั้งเมื่อวานตลาดปิดเนาะนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะครับนะเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อกำลังก่อร่างสร้างตัวเป็น pattern ก่อนนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็คือการพักตัวของฝั่งขาลงชุดนี้ชุดนี้ค่อนข้างจะพักตัวยาวนะฮะตอนนี้ก็กินเวลามาอย่างยี่สิบแท่งแล้วยังไม่ไปไหนไกลเลยก็เพราะว่าตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนั้นอยู่ในโซนที่เรียกว่า อ่อนแรงนะครับนะฮะเกือบเกือบอ่อนแรงแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการพักตัวของรอบสัญญาณคือการ sideway ออกข้างหรือว่ามีกรอบกว้างๆนั่นเองนะครับเมื่อในระยะไกลนะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นยังคงเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับเมื่อวานนะเราก็วิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้แหละนะฮะเขายังไม่ไปไหนไกลเพราะว่าเป็นการจบรอบสัญญาณเท่านี้เองนะฮะผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีอีกในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้นะฮะกำลังเริ่มรอบสัญญาณเนาะนะฮะกำลังสร้าง pattern เล็กๆทิ้งไว้นะครับแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีกึ่งๆอย่างน้อยนะครับน่าจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่เส้นสีแดงนะเส้นจิตวิทยาเส้นสีแดงเนาะแต่ตอนนี้นะฮะณราคาปัจจุบันมันอยู่ห่างจากนะแต่ราคาจริงๆมันอาจจะมาบรรจบอยู่แถวนี้ก็ได้นะมันค่อยๆไหลไปแบบนี้นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงอยู่กับศูนย์นะฮะนั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวส่วนตลาดนั้นนะครับตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนะครับเหมารวมไปเลยนะฮะว่าอยู่ตรงนี้อยู่บริเวณที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับและตอนนี้ก็อย่างน้อยนะตอนนี้แรงซื้อก็มีมากกว่าแรงขายมาหน่อยนะฮะแต่ก็ยังคง ค่อนไปทางอ่อนแรงซะมากกว่านะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะกำลังจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นแต่การขึ้นครั้งนี้นะครับจะค่อยๆไหลขึ้นซะมากกว่านะฮะจะไม่ค่อยปื๊ดป๊าดเพราะว่ายังคงไม่หลุดเส้นแนวจิตวิทยาของเรานะครับหรือว่าเรียกว่าแนว support นั่นเองนะฮะหรือว่าแนว resistance แล้วแต่ละคนนะจะเรียกนะครับหากเราตีกรอบดูนะฮะนะฮะณเวลาปัจจุบันนะครับณปัจจุบันนะครับเราตีกรอบนิดนึงเนาะไหนๆก็มาแล้วเห็นไหมฮะเราจะเห็นได้ว่านะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟตอนนี้นะครับอยู่ในกรอบที่เป็นสามเหลี่ยม เอส ดับเบิลยู ชัดเจนหมายความว่าราคาปัจจุบันอยู่บริเวณแนวจุดตัดนะครับนั่นก็คือชัดเจนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับว่าเป็น sideway ออกข้างนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับตอนนี้นะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ นะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้นะฮะ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับยังไม่ยังมีโอกาสที่จะเดินทางไปไหนได้ไม่ไกลเพราะว่ายังคงอยู่ในแนวที่เกาะเส้นแนวจิตวิทยาเกือบทุกเส้นเลยนะครับผลปรากฏว่าก็ยังคงเป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับกรอบยังวิ่งไปไหนไม่ไกลนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อแล้วนะครับแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะฮะรอให้เขาหลุดแนวที่เรียกว่า over ออกไปก่อนนะครับตรงนี้นะครับนะฮะเป็น overbought นะฮะเขาพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะ เดินทางต่อนะครับมีโอกาสที่จะเดินทางต่อในทั้งนี้ทั้งนั้นให้รอจบเบรกชุดนี้ก่อนนะครับเบรกพักตัวชุดนี้ก็น่าจะอีกสักประมาณ สาม สี่ ห้า แท่งนะฮะโดยประมาณตอน action ตอนเย็นเนาะตอนตลาด หลักเปิดนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงอยู่กับศูนย์นะครับนั่นก็หมายความว่านะฮะเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เกือบแข็งแรงแล้วนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าขึ้นมาแข็งแรงนิดนึงนะฮะตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะฮะเพราะว่าเป็นการพักตัวของเส้นนี้แล้วนะครับนะณชั่วโมงปัจจุบันนะฮะตอนนี้ก็คือเกิดอ่า demand effect ไปแล้วนะครับใครเทรดมาตั้งแต่เมื่อวานตอน ตอนเย็นนะหรือเมื่อคืนนะครับ ตอนนี้ก็กำไรเกือบพันจุดแล้วนะครับก็น่าจะพอได้ก็จะเป็นแนวที่เรียกว่านะฮะแนว support อยู่บริเวณนี้นะใครใช้ resistance and support เนาะก็น่าจะมีออเดอร์อยู่บริเวณนี้นะครับเราถึงพบสาเหตุว่านะครับตอนนี้นะฮะแรงซื้อนั้นลดลงก็คือมีการปิด position ในกรอบ sideway นั่นเองนะครับส่วน ตลาดนะครับตลาดตอนนี้นะครับตลาดตอนนี้ส่วนการวางแผนในอาทิตย์นี้นะครับเราก็จะมองลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่ให้อยู่เหนือเส้นแนวจิตวิทยาซะมากกว่านะครับดังนั้นเส้นที่อยู่เหนือแนวจิตวิทยาส่วนใหญ่ก็จะเป็น demand zone นะครับนะฮะส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินในวันนี้นะครับก็ยังคงส่งเสริมทำให้ค่าเงินดอลลาร์ถูกกดลงไปอีกนะครับก็เป็นปัจจัยหลักของทองคำนะครับที่ทำให้มีราคาของทองคำมีโอกาสจะขยับขึ้นมาทดสอบนะครับแนว อ่า resistance เดิมนะฮะ resistance เดิมก็อีกสักประมาณ สองพัน จุดถือว่าไม่ไกลนะครับ ถือว่าไม่ไกลนะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่จากราคาปัจจุบันนะฮะขึ้นไป สองพัน จุดนะครับ แล้วก็อีกสักประมาณแนว resistance เดิมก็อีกสักประมาณ สามพัน จุด อันนี้ถือว่าไม่ไกลสำหรับ time frame time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับแบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับ สุดท้ายนะครับฝากกดแชร์ด้วยเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ